สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดอยากฟังคำทำนายเลยสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือใต้ description จะมี time stamp ที่สามารถคลิกได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้ามีความจำเป็นจะต้องเกริ่นก่อนอย่างเช่นเดิมก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็คลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะกิ่งฟ้าก็จะแบ่งแยกแต่ละราศีให้อย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะก็เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคือทำนายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้ามาหลายปีในการทำนายดวงอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed แบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับความเร็วความช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าท่านใดอยากปรับมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าสามารถปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะตามใจชอบของแต่ละบุคคลกันเลยนะคะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปการทำนายดวงของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าราศีสิงห์ค่ะ
Decision Openness Seven of Pentacles The Star Five of Pentacles Seven of Swords Knight of Pentacles Knight of Wands The Wheel of Fortune Knight of Swords Five of Wands Nine of Pentacles Nine of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Lovers โอเคเป็นคำเตือนก่อนนะราศีสิงห์นะคะช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินสิ่งต่างๆหรือตัดสินปัญหานะคะจะเกิดปัญหาตามมาก็มากกว่าการแก้ไขปัญหานะคะฉะนั้นมีสติทุกย่างก้าวอย่าใช้อารมณ์ต่างๆระวังในเรื่องอารมณ์สวิงด้วยละกันนะคะถ้าเรารู้สึกว่าอารมณ์มันสวิงหนึ่งมันลดเสน่ห์ในตัวคุณเองน้อยลงแน่นอนทำให้เราไม่มีความสุขเนาะแล้วเราไปดึงพลังงานอะไรก็ไม่รู้เข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นระวัง
นั่งสมาธิหรือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิหรือหาเวลาพักสมองบ้างจำเป็นนะหรือ social detox เลยละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นอยู่กับหมาแมวปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาติบ้างมันช่วยได้เยอะนะคะต้องผ่อนคลายเอาตรงๆนะคือกิ่งฟ้าเลยบอกว่าผ่อนคลายหาเวลาพักผ่อนสมองบ้างจะช่วยได้เยอะมากๆนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่บ้างหรือมันอาจจะมีบางเรื่องที่เราต้องพลิกแพลงสถานการณ์แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์แน่นอนแล้วช่วงนี้ของคุณเนี่ยจะมีความโดดเด่นมีความดาวเด่นมากๆในด้านต่างๆนะคะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะมีคนให้ความสนใจคุณหรือคุณทำอะไรก็มักที่จะแบบเหมือนเป็น center of attention นะคะคือแบบเป็นจุดสนใจให้แก่คนอื่นหรือว่าความสามารถของเราจะค่อนข้างเปล่งประกายในช่วงนี้มากๆนะคะแล้วก็ดวงของคุณจะพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะแต่สิ่งหนึ่งถ้าเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตดวงที่มันจะกำลังจะดีขึ้นมัน drop ลงทันทีแล้วก็ทำให้เราอาจจะมีปัญหากับคนอื่นมีปัญหากับตัวเองมีปัญหากับหลากหลายสิ่งได้มันเกิดจากสิ่งที่เราดึงมันเข้ามานะคะฉะนั้นดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาดีกว่าเนาะต้อง control เรื่องอารมณ์ให้มากถ้าเรา control ได้เอาจริงดวงของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆจริงๆนะคะแล้วช่วงนี้ของคุณเนี่ยคุณเองอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจหรือกำลังคิดนะคะไม่ว่าคุณจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังคุณจะตัดสินใจได้ดีมากหรือว่าทุกการตัดสินใจของคุณแต่ตัดสินใจได้ถูกต้องและราบรื่นราบเรียบเจอแต่สิ่งดีๆนั่นเองฉะนั้นดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตแค่นั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Fool ค่ะ The Hermit Six of Swords Ten of Cups The World นะคะอ๋อไพ่ในเรื่องการทำงานของคุณถือว่าดีนะคะแต่มันอาจจะมีแบบอารมณ์เบื่อบ้างในบางครั้งสิ่งที่เราทำบางคนบอกว่าทิ้งงานเดิมไม่ได้เราออกจากงานเดิมไม่ได้อาจจะเบื่อแต่สุดท้ายเราเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นมันเป็นแค่อารมณ์อย่าให้อารมณ์มาหลอกตัวคุณเองฉะนั้นมีสติให้มากฉะนั้นแค่ช่วงนี้แหละกิ่งฟ้ามองว่าแต่ถ้าใครทำงานที่แบบ multitasking ทำอะไรหลากหลายอย่างถือว่าเป็นเรื่องดีคือเหมือนกับว่าคุณต้องทำอะไรหลากหลายอย่างที่ไม่ให้ตัวเองเบื่อค่ะ <laughs> ไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความคิดที่ว่างอาจจะพูดแบบนี้เลยนะคะฉะนั้นอาจจะหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มหรือบางคนอาจจะ multitasking อยู่แล้วก็ไม่ต้องหาอาชีพเพิ่มนะคะเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาให้กับตัวเองมากเกินไปนะคะแต่บางคนทำงานฟรีแลนซ์ทำงานที่เป็นแบบเป็นนายตัวเองหรือทำอะไรที่เราชอบอยู่แล้วกิ่งฟ้ามองว่าปัญหาไม่ค่อยเกิดหรอกค่ะ นะคะแต่ช่วงนี้ถ้าใครเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาชีพที่ต้องให้วิชาความรู้คนอื่นหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ดวงขึ้นกับปกตินะคะแล้วก็ดวงของคุณเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นฉะนั้นเรื่องการทำงานถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณอาจจะตัดสินใจออกจากงานตรงนี้ไปทำงานที่อื่นก็ได้แต่บางคนอาจจะแปลว่ามีงานโปรเจกต์ใหม่ๆปรับตำแหน่งขึ้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้หรือว่าอะไรที่มันเป็นปัญหามันจะได้รับการแก้ไขหรือเราแก้ไขด้วยตัวของตัวเราเองได้ช่วงนี้คุณเองอาจจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนคอยเมตตาแต่ถ้าใครทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวหรือว่าต้องสืบทอดตระกูลมาเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีจะเข้าใจดีหรือทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีทำงานกับครอบครัวดีหรือว่าต้องทำงานกับผู้คนเยอะๆช่วงนี้จะดีหรือบางท่านอาจจะมี connection เพิ่มเติมหรือบางท่านอาจจะแปลว่าดวงของคุณมีโอกาสเจริญเติบโตเจริญก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ นี่เป็นคำเตือนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะคำพูดคำเจรจา ระวังนิดนึงบางคนบอกว่าไม่ได้ทะเลาะคนอื่นหรอกค่ะทะเลาะกับตัวเอง <laughs> ระวังในเรื่องความคิดของคุณให้มากแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานมันมีบ้างค่ะบางทีการทำงานมันอาจจะ พยายามหาจุดตรงกลางให้เจอบางคนอาจจะประชุมเยอะในช่วงนี้นะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าต้องระวังการมีปัญหาคำพูดกับผู้อื่นฉะนั้นถ้าเราแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเราพูดผิดไปแล้วหรือว่าทำผิดไปแล้วหรือใส่อารมณ์ไปแล้วไปขอโทษมันก็จะจบค่ะคือเราต้องสำนึกผิดอะค่ะหรือว่าแต่ถ้าในกรณีบางคนบอกว่ามีคนมาหาเรื่องเราหรือมาทำอะไรคือกิ่งฟ้าบอกเสมอใครทำยังไงได้แบบนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องการทำงานไพ่ก็บอกอีกว่าคุณเองจะมีคนรักคนเมตตาอย่างน้อยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอย่างน้อยมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเข้าใจเราให้กำลังใจเรามันอาจจะมีบ้างที่แบบอาจจะเจอเหมือนประหนึ่งว่าศัตรูหมู่มาร <laughs> หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเจอคนแบบที่ทำให้เราแบบปวดหัวเป็นบททดสอบให้กับตัวเราแต่อย่างน้อยจะมีคนเคียงข้างเราคนคอยเข้าใจหรือรับฟังเราดีมากๆนะคะแล้วช่วงนี้คุณจะรู้เลยว่าใครมาดีไม่ดีคุณจะมีเซนส์มากยิ่งขึ้นในการมองคนหรือมองเหตุการณ์ต่างๆว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำเหมือนคุณจะตัดสินใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้นแล้วไพ่ขึ้นคุณจะมีช่องทางในการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นเห็นไหมมองเห็นช่องทางหรือมีคนมอบโอกาสให้กับคุณมอบช่องทางในการทำงานหรือว่ามาเกี่ยวกับเรื่องการทำเงินให้กับคุณเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะทำนายเรื่องการเงินอีกทีหนึ่งเนาะแต่อันเนี้ยการทำงานคือมันเหมือนมีช่องทางต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะได้รับโอกาสที่จะเติบโตหรือว่าไปเจองานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมที่เหมาะสมกับเราณตอนนี้มากขึ้นกว่าเดิมเป็นหนึ่งว่าอัพเวลตัวเองที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับในเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะ ในกรณีบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ทำไม่ได้เลยสอบไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะคะกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะลองใหม่ทำใหม่โอกาสหน้าๆอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวคุณฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยนะความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่100นะจ๊ะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องแบบฝ่าฟันในเรื่องการเรียนเยอะเหมือนกันบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยงานเยอะบางคนอาจจะบอกงานทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยบางคนอาจจะบอกการบ้านเยอะบางคนอาจจะบอกว่า มันมีหลายอย่างที่เราอาจจะต้องท้าทายตัวเองเยอะ challenge ตัวเองเยอะในเรื่องการเรียนเหมือนกันแต่บางคนอาจจะบอกได้เหมือนกันว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินเยอะในเรื่องการเรียนการศึกษาหรือเรียนเสริมเรียนเพิ่มนะคะหรือช่วงนี้อาจจะเรียนหนักเป็นพิเศษนะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณนะช่วงแรกมันอาจจะเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วผลที่ตอบรับออกมาอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็ได้ฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยนะในกรณีบางคนบอกว่าจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มเรียนเป็นงานอดิเรกช่วงนี้เอาตรงๆนะอย่าเพิ่งเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าลึกๆแล้วเหมือนคุณยังไม่มีเวลาหรือยังไม่พร้อมนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราเรียนปริญญาอยู่แล้วหรือว่าเรากำลังเรียนเพื่อจะไปต่อปริญญาต่างๆอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนเพราะว่ามันอาจจะแบบว่าเรียนหนักเรียนเหนื่อยนิดนึงนะคะเท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะอย่าเพิ่งท้อถอยนะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะTen of Pentacles ขึ้นมา Three of Swords ขึ้นมานะคะ Seven of Wands The Sun นะคะแล้วก็ The Emperor จริงๆการเงินของคุณขึ้นดีนะแต่ คุณเองอาจจะใช้เงินไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือทำเสริมสวยเสริมหล่อทำศัลยกรรมไปออกกำลังกายฟิตเนสเป็นได้หมดค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าเราเสียเงินไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือทำให้ตัวเราเองสุขภาพจิตสุขภาพใจดีขึ้นก็เสียไปเถอะแต่ต้องดู limit ตังของคุณตัวคุณเองนิดนึงละกันมีเงินเยอะก็รู้จักการเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตด้วยเพราะว่าอะไรในชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนวันนี้อาจจะดีวันหน้าเราไม่รู้ได้แต่บางคนอาจจะได้เงินมาจากมรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าหรือว่าต้นตระกูลให้เรามาก็ได้หรือบางทีเราอาจจะได้เงินมาจากนี่ความสามารถของเรานั่นแหละจากการทำงาน จากการที่เราทำงานหลากหลายอย่างจริงๆการเงินของคุณดีแต่แค่ว่าช่วงนี้ระวังอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครแล้วก็แค่เรามาระวังเรื่องการเงิน หมดไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือว่าถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้ละไปก่อนละได้ละไปก่อนแต่บางคนอาจจะหมดไปกับการเรโนเวทไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียต้องโปะนู่นโปะนี่อะไรเงี้ยอาจจะมีได้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงนี้ถ้าจะหมดเงินไปกับบุตรบริวารหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้กิ่งฟ้าบอกเสมออะไรที่มันจำเป็นก็ต้องเสียไปแต่อะไรที่ช่วงนี้ไม่จำเป็นหรือเป็นกิเลสตัณหาสำหรับตัวคุณรู้สึกว่าอยากได้อยากมีทั้งนั้นที่เรามีอยู่แล้วอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งใช้เพิ่มอะค่ะอะไรที่มันไม่จำเป็นเดือนนี้ตัดไปก่อนนะคะตัด list ออกไปก่อนเลย สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทนะคะถ้าเราเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจพักหัวใจไปก่อนนะคะในกรณีบางคนเพิ่งโสดหมาดๆอย่าเพิ่งนะคะแต่ถ้าสำหรับใครบางคนที่แบบจะโสดมาสักพักใหญ่ๆและพร้อมที่จะมีใครใหม่ๆถ้าเราเปิดโอกาสจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสูงมากๆมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่า เหมือนไพ่ขึ้นว่าโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคนที่ศีลเสมอและคนที่เหมาะสมมีโอกาสเจอคนคนนั้นสูงมากๆเจอคนที่ศีลเสมอกันสูงมากๆค่ะสำหรับคนโสดฉะนั้นแปลว่าช่วงนี้เนื้อหอมจ้ะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ยังขึ้น เป็นรักที่ยังเลือกอยู่หรือว่ายังมีรักที่เหมือนไพ่ขึ้นว่าปิดบังซ่อนเร้นหรือว่ามันต้องดูกันไปก่อนแต่ถ้าเราบอกว่าเราดูกันมานานและคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็สืบแล้วว่าโสดจริงๆแล้วเราพร้อมจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อกันสูงมากๆแต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มคุยกันยังไม่รู้จักกันดีดูไปก่อนนะอย่าพึ่งเพราะไพ่ยังขึ้นว่าต้องเลือกต้องดูก่อนเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่ายังรู้จักกันไม่ดีพออย่าเพิ่งไปต่อแต่ถ้ารู้สึกว่ารู้จักกันดีในระดับหนึ่งแล้วมีโอกาสได้ขอกันเป็นแฟนแน่นอนค่ะมีโอกาสได้สละโสดสูงมากๆนะจ๊ะก็แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยละกันสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะช่วงนี้ระวังในเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือว่าระวังในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดกันนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะคือบางทีพูดจาตรงไประวังนิดนึงแบบเข้าใจกันผิดในเรื่องการสื่อสารแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่เลวร้ายนะไพ่ขึ้นจริงๆไพ่ขึ้นว่ายังรักกันต่อไปเผลอๆมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายมี plan ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันมี plan ที่จะสร้างอนาคตร่วมกันด้วยซ้ำไปหรือเก็บเงินร่วมกันในการสร้างอนาคตด้วยกันแต่มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าบางคนอาจจะไม่มีค่อยมีเวลาด้วยกันหรือว่ามันต้องใช้แบบ ความใจเย็นความเข้าอกเข้าใจในการคุยกันในช่วงนี้ให้มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะถือว่าดีค่ะไม่ได้มีอะไรที่แบบร้ายแรงน่ากลัวนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้นะคะถ้าคุณอยากจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้นะคะแต่ช่วงนี้ถ้าจะทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่จัดการได้แก้ไขได้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ยอมคุยกันไม่พยายามปรับความเข้าใจกันหรือว่าหึงหวงกันสูงมากๆโอกาสที่จะเลิกลามันสูงมากๆนะคะถ้าสมมติไม่รีบปรับความเข้าใจไม่รีบคุยกันหรือไม่รีบปรับทัศนคติด้วยกันเนี่ยมีปัญหาตามมาแน่นอนไม่อยากทำนายแบบนี้นะแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนขึ้นมานะแต่ถ้าเรารักกันดีก็ขอให้รักกันต่อไปสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะระวังน้ำหนักขึ้น ระวังในเรื่องสภาวะอารมณ์เรื่องความคิดแล้วก็บางคนบอกว่าปวดนู่นปวดนี่เพราะว่า age ค่ะกิ่งฟ้าก็เป็นอายุมากขึ้น ไอ้นู่นนี่นี่เป็นนู่นเป็นนี่ง่ายมากๆระวังในเรื่อง age พูดเลย age ระวังนะคะแล้วก็ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาเกิดจากพฤติกรรมของเราอย่างเช่นเราเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมเราหายแล้วเรากลับมาเป็นอีกเพราะเรากลับไปทำพฤติกรรมเดิมแล้วก็ระวังในเรื่องบางทีสภาวะในเรื่องอารมณ์ต่างๆนะคะที่กิ่งฟ้าเตือนตั้งแต่ต้นแล้วก็ถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในหน่อยนะคะระวังเรื่องพวกฮอร์โมนต่างๆด้วยค่ะหรือว่าประจำเดือนหรืออะไรมาไม่ปกติไปตรวจเช็คนิดหนึ่งด้วยนะคะแบบระบบภายในทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายแหละแต่ไพ่ขึ้นว่าผู้หญิงจะต้องแบบเขาเรียกว่าต้องละเอียดกับตัวเองมากขึ้นนะคะไปตรวจเช็คให้ละเอียดมากขึ้น สำหรับในเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือใครที่ดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยกิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมค่ะ มีคนที่แบบพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่ที่อาจจะไม่โอเคแต่กิ่งฟ้าเข้าใจนะคะกิ่งฟ้าแค่บอกเฉยว่าถ้าใครดีกับเราให้ทำดีให้มากที่สุดนะคะถ้าไม่ก็แค่ว่าต้องทำยังไงให้เราไม่เดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนทำเท่าที่เราไหวสุดท้ายแล้วอะค่ะเราสบายใจแบบไหนทำแบบนั้นแต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเราหรือผู้อื่นแค่นั้นเองนะคะแต่อย่างกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่มากนะคะเพราะเขาดีกับกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าก็ดีกับเขามากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญน่ะทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราแหละแต่กิ่งฟ้าจะดูเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ทำบุญกับอะไรแล้วจะยิ่งดีนะคะ พลังงานนะคะให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวก การสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารสร้างห้องน้ำสร้างโรงพยาบาลสร้างที่สาธารณประโยชน์หรือสร้างโรงเรียนก็ยังได้เน้นพวกอิฐหินปูนทรายทุกชนิดค่ะจะยิ่งดีต่อตัวเราทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบได้จะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำคนนั้นก็ได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-3 นาทีจะดีสำหรับชาวราศีสิงห์มากๆนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านทุกการทำบุญนะคะขอให้ทุกท่านมีสมาธิมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิตเพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อเสมอถ้าเรามีสติมีปัญญา สติปัญญามันก็จะนำพาให้เราพบเจอสิ่งดีๆแน่นอน ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนให้เรามาระวังไม่ใช่เอาไปกลัวจนขนาดนั้นนะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณอยู่ดี เป็นกำลังใจทุกท่านมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายเดี๋ยวเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยนะคะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ